ครับกราบสวัสดีลูกค้าชาวแฟนเพจ Facebook และ YouTube ครับ วันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะครับ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์วันหยุดนะครับ สุดจะเอ่อวันหยุดนะครับ วันนี้ก็ มีลูกค้านะครับ เข้ามารอดูรถนะครับ วันนี้นะครับสองเจ้าเลยทีเดียวนะครับ วันนี้รถ เข้ามาไม่พอขายนะครับสามสิบหกนะครับ เมื่อเช้าก็มาแล้วสองเจ้านะครับ อันนี้มาจากสามชัยแล้วก็มาจากนครพนมนะครับ เอฟ ซี เราทั้งนั้นนะครับ โอ้ย เอฟ ซี พี่น้องไม่ยามทั้งนั้นเลยตัวนี้ โอ้ย มาแต่ทั้งบึงกาฬทั้งทั้ง นี่ครับ นี่ก็คือรถที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับ ก็ เร่งงานให้ทุกเจ้านะครับสร้างสีจนที่เป็นแนวใหม่แล้วครับทุกมือนี่ นะครับ ว่าได้หยุดกันเลยนะครับมือวันเสาร์วันอาทิตย์ครับเฮ็ดงานเร่งให้พี่น้องเฮานะครับ ได้รับรถทุกคันนะครับ อันนี้ จากร้านเฮาเฮาก็สิแถมท่อให้ท่อให้ใบหนึ่งนะครับท่อใบหนึ่งนะครับ ทุกคันนะครับรถเฮานะครับโอ้หนามา มาถาเบิ่งรถสามสิบหกคือสิมาขั้นเดียวคือสิพ่อพ่อกันที่บ่ได้แบ่งเครื่องกันบ่ อันผู้อยู่ใกล้ๆนั้นเป็นมืออื่นมืออื่นจังเคียงเขามาเบิ่งก็ได้ครับผม นะครับมื้อนี้นะครับ วันเสาร์นะครับเนาะมาเยี่ยมเยียนกันนะครับมื้อนี้ นะครับ มื้อนี้ก็อยู่ทางหลังอูนะครับอยู่อู ลงเฮ็ดลงซ่อมนะครับทางหลังนะครับ มาเบิ่งนะครับท่านนี้ก็ไปแล้วล่ะพี่น้องสามสิบหกก็ติดจองแล้วนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับมื้อนี้นะครับ ผู้ใดสนใจรถมือสองนะครับ สนใจรถมือสองนะครับไทยแน่เล่าเนี่ยครับศูนย์เก้าหนึ่งครับแปดหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งครับศูนย์เก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ วันนี้พาชมบรรยากาศนะครับ ลูกค้าเข้าทดสอบระบบรถนะครับ ดูรถนะครับกันนะครับอันจอดอยู่นี่ก็ติดจองแล้วนะครับ